ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ มาครับ พบกับผมอีกแล้ว ทิดโยคนซื่อคนเซ่อนะครับ ก็มากินข้าวกับผมอีกแล้วนะครับ กินข้าวกับทิดโยนะครับ นี่ก็มีเมนูเก่าๆครับ ช่วงนี้กินแบบนี้ไปก่อนนะครับเนาะ น้ำพริกครับ น้ำพริกข่าขมิ้นนะครับเนาะ ผสมขำนี่ไปเลยนะครับเนาะ มานะครับ มา มาครับน้อง กินข้าวกับผมนะครับ เด้อ มา เอาหลายใหญ่ให้ วันนี้ไม่ออกกำลัง <laughs> นะ ไม่ไหวครับ ไม่รู้ปวดไปหมด ขัดโน่นขัดนี่ ขัดติด กระดิกไม่ออกครับ ปวดนะ กระดูก จักขยับผิดท่าตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ